ก็สูงกว่าครับ เด็กวัดสูงกว่า
สวัสดีครับผมครอบครัวบางพันล้านนะครับผม นี่ครับผมก็เดอะแก๊งของเรานะครับผมวันนี้ก็มาสี่เชือกนะครับผม ก็จะมีนับครับผมนับลำดับนะครับผมหนึ่งเชือกแรกนะครับผม นี่ครับผม
ดูความสูงของสีดอนน้อยครับห่างกันหนึ่งปีบ่
เสียพลอยนะครับผมแล้วก็พายวัดนะครับผม แล้วก็หนุ่มทองสุขนะครับผมหนูสาวพันล้านสุดสวยครับผมนี่ครับ สุดสวยประจำทีมงานครับผมเดอะแก๊งนะครับผมนี่ครับและก็หนุ่มหล่อสุดสวยประจำทีมงานนะครับผมงายาวมากเลยครับผมลูกพ่อหนุ่มสดินนะครับผม นี่ครับคู่แฝดทั้งคู่เลย นะครับผมแล้วก็คู่แฝดของเรานะครับผมก็จะพาเดอะแก๊งของเรานะครับผมเดินออกท่องเที่ยวนะครับผม
ต้องสูง
อ่าโอเคครับผม
บ่อย
อ่าถอเอ่อให้ต้องเอ่อให้ให้พันล้านจับหางทองสุกก็ได้ลูก
มาสูงมา
เออ สลับกันใหม่ครับ
มามา
โอเค ง่าย
เก็บหางเร็วเก็บหางเป็นมาบุเก็บหาง
อ่าต่อขบวนกันไปเลยลูก
เก็บ
อ่าเก่งมากครับผมนี่ครับผมเด็กแก๊งของเรานะครับครอบครัวบางพันล้านนะครับผมนี่ครับผม ทองสุกนะครับผมเป็นแม่ทัพนะครับผม ตามด้วยนะครับผมหนูพันล้าน
ตั้งแต่น้อยๆเนาะปีขั้นนี้แหละใส่มัน เออขึ้นเร็วขึ้น ขึ้นเร็วขึ้น
อ่าเด็กๆครับผมไหว้ครูก่อนเนอะไหว้ครูก่อน ครับ
เอาเร็วครับสวยครับ เอาเร็วครับเสียง เยี่ยครับ ผมมีเสียงนะครับ
สวัสดีค่ะนะลูกสวัสดีจ้าสวยแล้วเนี่ย
ครับ สวัสดีจ้าสวยจ้า สวัสดีครับเร็วครับสวย ครับ ครับผมมีเสียง
อ้าวอ้าวไปขบวนเราต่อกันไปครับผม
เอาไอ้ปุ๊ ไป
โอ้พันล้านสวยงามมากเลยครับผมไม่ขาดขบวนเลยพันล้านนะครับผม
นานๆจะได้มาร่วม
ครับผม ครับผมนานๆทีครับจะเห็นได้แก๊งนะครับผมมาตั้งสี่เชือก สวยครับผมสวยงามมากเลยเอ่อทองสุขครับช้าๆหน่อยลูก
วันนี้เด็กวัดก็ขึ้นมาข้างบนมันจะมาถ่ายไหม
ครับผมวันนี้วันนี้เด็กวัดมาแล้ว
ไอ้พลอยไหมวันนี้
อ่า เด็กวัดจับหางหน่อยลูก
เก็บเร็วเก็บหางเก็บมวยมวยมวย
ถือ
นี่อยู่ที่
เก็บหางจ้ามา
แถวหน้าโรงงานเหรอ
เก็บหางก็เร็วปุ๊ เก็บหาง เก็บหาง
สวยครับผมสวยงามมากเลยครับผมนี่ครับผม
วัดเข้ามา บอก เกือบเท่ากันกับเด็กวัดแล้วห่างกันเป็นปีแล้ว แต่เด็กวัดเขาขี่ได้แล้วของเราถ้ายังขี่ไม่ได้ ฮะ ให้ขึ้นอยู่
แล้วเนี่ยสิเป็นเร็วกว่านี้ครับเบิ่ง
อ่า ทองสุกทองสุกขันลายขี่ทองสุกนะขี่เป็นใบบัว
ใช่ มันตัวใหญ่เกิน
กระโดดขึ้นกันนี่ขี่ไปเลยนะ หัด
ไม่ใช่ระดับเจ็ดสิบเจ็ดสิบโลเนาะ ไม่พอตกแล้วครับ
อืม ยังไม่จริง เขาบ่ได้มาหาหมู่ด้วยเลยเด้เขานี่
อ่า
แต่ก่อนต้น
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ลูกเนาะ ท้องเสียสร้างท้องเสียก็เลยบ่ได้เอาขึ้นมา สร้าง
สวยงามครับผมนี่ครับผมโอ้โหเป็นภาพธรรมชาตินะครับผม
ไว้ลูก ไปแอบถ่ายในป่าธรรมชาติก็แค่อุ่น ไม่เล่าธรรมชาติเด้ ถ่ายในป่า
โอ้โห เหมือนกัน
ธรรมชาติของจริงครับ
ธรรมชาติของจริงเลยครับหนูนะ
ถ่ายในป่า
น่ารักครับผมนี่ครับผมน่ารักมากเลยนะครับผม
ลูกชาย พลานรูดนั่นน่ะ โอ้ย
ลานลานเก็บหางแล้วเก็บถือลูก เก็บถือเก็บถือ กลับไปเลยกลับไปเลยลูกกลับไปเลยพ่อบอกให้กลับไป ไม่ต้องไม่ต้อง ให้น้องไปเก็บเองให้น้องทำเองน้องทำน้องต้องแก้ไข
โอ้ย
เออน้องทำน้องต้องแก้ไขตัวเองอย่างนั้นแหละ
กลับไปมันเสียต่อยเนี่ย
นี่เขาบอกว่าฝึกได้
เดี๋ยวเราพักแล้วว่าเนาะ
นี่ว่าไงบอกกลับไปก่อน
กินเลยก็เต็ม
มาแล้วคนนี้เพิ่นเจ้ายามาแจก <laughs> เด็กๆดีใจเลยโอ้ประหลาดจับหางใหม่บ่ได้กินจับหางใหม่ก่อนเลยครับสัน อุตส่าห์ว่าเซลหยามาลงหนึ่ง
อยากให้เขา คนกลับบ้านมืดเนาะ ไปมาวิ่ง
<laughs>
จนว่าได้อื่นเต็มบ้าน เก็บมาเก็บพลาน
หกปีกับสี่ปีเกือบเท่ากันแล้วครับ
โอ้เดอะแก๊งนะครับผมนี่ครับภาพสวยงามเลยนะครับผมนี่ครับ โอ้โหหาภาพยากนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม อืม
ทำท่ามันจะวิ่ง
ครับจับหางแน่นเลยนะครับผมพันล้านนะครับผมนี่ครับผมจับหางแน่นเลย
ยังไทยมาปุ๊ เด้อ
หัวลากนะดึงกระชากเลยก็ได้
สาม
ลากเล่งเลยก็ได้อ่า เออ
เออ
นี่ครับผมลากเลยครับผมตอนนี้ขบวนจะขาดแล้วครับผม ตอนนี้ก็ติดอยู่สองขบวนนะครับผมพันล้านกับทองสุกนะครับผมนี่ครับผม
จับหางไม่เป็นเอาไปวัด
<laughs> เดินเร็วนะครับผมทองสุกคือว่าเดินเดินเร็วนะครับเป็นช้างที่เดินเร็วนะครับผม เดินตรงนะครับผมถ้าปล่อยให้ช้าๆรอเพื่อนนะครับผม จะตะแบงข้างนะครับผมก็คือจะหันข้างดูเพื่อนนะครับผม ถ้าเดินเร็วอย่างนี้นะครับจะนิ่งเลยนะครับผมนี่ครับ เพราะเป็นช้างเดินเร็วนะครับผม สวยงามครับผมนี่ครับ อ่าเร่งเลยครับพี่เลี้ยงเร่งอีกนิดนึง อ่าสวยงามครับผมนี่ครับผม
ให้ต้องคุยหัวเนาะ มันก็ตัดขาเลย ตัดมาเนาะมันบ่คมนะใบของเจ้า โอ้ยอันนี้มันค่อยขาด กันครับพี่ไป ลาอยู่บ้านก่อน
เข้าโค้งมาแล้ว โค้งแรกครับผมขบวนยังไม่ขาดครับผม ขบวนยังไม่ขาดครับผมขบวนยังไม่ขาดครับโค้งแรกแล้วครับผม มาแล้วครับผมนี่ครับสามเชือกนะครับผมน้องพลอยยังไม่ทันได้มานะครับผม ชะลอเครื่องก่อน ชะลอเครื่องหน่อยหัวจักรชะลอเครื่อง ขบวนรถไฟชะลอเครื่องหน่อย
จับคมดิจะหันยังอยู่ เดี๋ยวบอก
ชะลอเครื่องหน่อย
พอยายสาเดี๋ยวพอโท
จัดทองสุกเวลายางเราหันหน้าหันแง่งตะเวง คือว่าย่านหมู่บ่มาดึงลากเวลาลากทองสุกเป็นสร้างที่ว่ายางไว้อะ
ว้าว
ว่าสันบ่หันปล่อยจะสีดอก มั่นใจครอบครัวพังพันล้านแต่นะ
นี่นี่มันใจคือกันครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ ว้าวละเออนี่นี่ พอ
มาแล้วมาแล้ว
พอพัน
ออกกำลังกายมาแล้วเร็วเร่ง ขบวนแต่ว่าขบวนบ่ขาดนะ บ่เคยขาดนะขบวนนี่เห็นมานี่
จับหาง
เออ เก็บขบวนเออต่อขบวน
คนเดียวเก็บมือเนาะไปวัดบ่เก็บไปวัดเก็บบ่เป็นเนาะ คนเดียวเก็บเป็นมือเนาะ แค่นี้เก็บแล้วมันอันนี้ดิเก็บระบุดหูได้เก็บระบุดธรรมดา
สวยครับผมเป็นภาพสวยงามนะครับผม ในช่วงเย็นนะครับผมนี่ครับผม
เพราะลังอาเพื่อน
โอ้โห
คน
นี่ครับ
อันต้อง
กัปตันทองสุขนะครับผมและก็กัปตันออยนะครับผม กำลังลากรถไฟนะครับผม ขบวนรถไฟไปนะครับผม
ไทยวะ
โอ้โห
จำกินเลยวันนี้
เฮ้ย
รถไทยนี่
เยอะมันลงมาได้มันลึกไหม
ไปแล้วโอเคครับผม
นี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราก็จะส่งขบวนแรกนะครับผมก็คือพายส่งเสด็จเนาะ
กลับบ้านเหรอ
อ่าส่งส่ง
ส่งส่งพี่ใหญ่กลับบ้าน
ส่งพี่ใหญ่กลับบ้านก่อนนะครับผมขบวนแรกนะครับผม ทองสุขพันล้านเอาไปส่งก่อนนะครับผมส่งสถานีก่อนนะครับผม Next station
เลือดแต่เบ้าหยา ก็เก็บขี่
ออกมาหากูเลย เดี๋ยวจะไป
แบกขึ้นรถเรียกแค่แบกขึ้นรถไงห้ามไปตัดเลย
เด้ง
ไปเลยครับผม
แบวเลยวะนี่
ชึกชักชึกชักมาแล้วครับผมขบวนรถไฟมาแล้ว
มาแบวเลย อืมแบว
ยานี่ได้นี่ให้จอยกินยำคำกับมาบา
ยังว่าอยู่พอดี
คืออยู่
คือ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 แล้วคือแล้ว
ครับผมขบวนรถไฟมาแล้วนะครับผมนี่ครับผม
ขอบคุณครับ
กัปตันออยนะครับผมก็บังคับเครื่องมาอยู่นะครับผม ทองสุกนะครับผมนี่ครับผม เป็นหัวลากมาเลยนะครับผม ครับผมพันล้านนะครับผมสังเกตนะครับผมอยู่ช่วงล่างนะครับผมยังไม่ขาดตอนนะครับผม
ของคูณดิ
ยังไม่ขาดนะครับผมขบวนรถไฟนะครับผมยังไม่ขาดนะครับผมพันล้านนะครับผมยังต่ออยู่นะครับผม โอ้จับมันนี่ สุดทางเลย จับแน่นเลยนะครับผมสุดทางเลย ไม่ปล่อยเลย น่ารักครับผมนี่ครับผมลูกพ่อหนุ่มสุรินทร์ทั้งคู่เลยนะครับผมคู่แฝดนะครับผม
ตอนนี้ก็ไปใช้รถป่ะ อย่าเขาเด้อบ่ทันจะเกิดเลยโย
นี่ออกนะครับผม เออ อ่า ปลดโบกี้หนึ่งครับผมปลดโบกี้แล้วนะครับผม
ครับไปเรียบไปไปเรียบครับสวย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวยเร็วขายาวลงเลยขายาวลงเอ้
ครับผม อ่าสวยงามครับผมอ่าเดี๋ยวกัปตันครับผมเบรกครับผมเบรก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 อ่ะอีกหนึ่งโบกี้มาต่อเลยครับผม ครับผม ส่งสินค้าถึงแล้วเอาอีกหนึ่งโบกี้มาต่อเลยครับผมต่อขบวนรถไฟกับอีกนะครับผม แต่ละสถานีนะครับผม
เออดึงบ่ออกเลย ปะ
อ่ะ ต่อขบวนเลยครับผมต่อขบวนเลยครับผมอ่าเก็บอ่าโอ้อัตโนมัตินะครับผมพันล้านนะครับผมอัตโนมัติเองเลยนะครับผม
จับมา
อ่ะเก็บถือบนสูง อ๋อพ่อย โอ้ทำไม่เป็นบ่ เก็บถือ อ่า อ่าต่อแล้วครับผม สวยงามครับผมนี่ครับผม ว่ายังไงครับหัวหลากเหนื่อยไหม ครับผมก็นานๆทีนะครับผมก็จะได้เห็นนะครับผม ความผูกพันของน้องๆช้างนะครับผมทั้งสี่เชือกนะครับผม นะครับเด็กแก๊งทั้งสี่เชือกนะครับผมนานๆทีจะได้เจอกันนะครับผมก็มาเล่นด้วยกันนะครับผม ครับผมเป็นภาพ
พี่ใหญ่ส่งกลับบ้านแล้วครับพี่ใหญ่สุดเรา
พี่ใหญ่สุดกลับบ้านแล้วส่งถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ก็นะครับผมก็เหลืออยู่ หนูพันล้านเป็นพี่รอง แล้วก็ น้องพลอย แล้วก็น้องท้ายสุดครับผมนู่นครับข้างหน้าเลยครับผมนู่นครับผม หนูทองสุกครับผม
อะละอะละของเราเดินหลังไม่ได้ครับต้องเดินหน้า
อาลาอาลา อาลานี่คือออกก่อนอย่างเดียวเลยอาลาเลย ต้องเดินก่อนเพื่อนเหมือนปู่เขา เหมือนปู่ทองใบเขาเลยเหมือนพ่อเขา
ต้องมาก่อนพอมา ร้อยไป
อ่าส่งน้องพลอยแล้วนะครับผมถึงสถานีแล้ว ครับผม เหลืออยู่สองเชือกนะครับผม ก็ถึงสถานีเหมือนกันครับผม โอเค สวยงามครับผมสวยงามครับ วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ